เขาผู้นั้นก็ถือว่าตถาคตถือว่าเขาผู้นั้นเป็นผู้ไม่เคยเห็นตถาคตเลย เพราะอะไรเพราะนั่งเกาะชายสังกติเห็นแต่เนื้อเห็นแต่ร่างกายของท่านไม่ได้เห็นความเป็นพระพุทธเจ้าความเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้อยู่ที่ขันธ์ห้า ความเป็นพระพุทธเจ้าอยู่ที่การบรรลุมรรคผลอยู่ที่ความดีของจิต ต่อไปองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ บุคคลใดเกิดมาทันในสมัยที่ตถาคตยังมีชีวิตอยู่ก็ดี หรือว่าเมื่อตถาคตนิพพานไปแล้วก็ดี ถ้าบุคคลบนนั้นเจริญพุทธานุสติกรรมฐานอยู่เป็นปกติ ตถาคตถือว่าเขาผู้นั้นเป็นผู้เกาะชายสังกติของตถาคตอยู่ นี่ถ้าเกาะชายสังกติของพระพุทธเจ้า เวลานี้พระพุทธเจ้าท่านปณิพาน ถ้าเราเกาะสังกติอยู่ท่านเราแล้วเราจะไปไหนก็นึกเอาเอง นี่เป็นอันว่าผมเคยปฏิบัติมาอย่างนี้โดยไม่ได้เคยคิดว่าจะฝึกเป็นทิพยคุยาน แต่ผลปรากฏในเบื้องหลัง ว่าใครเขาพูดอะไรขึ้นมา มันปรากฏอยู่ในจิตแทนภาพพระพุทธรูป
ทำให้อาจารย์อุบลได้มีโอกาส มีบุญแล้วมีความสุขขึ้นสวยขึ้น นะคะจากการที่ได้รับใช้ เบื้องยุคลบาทได้เผยแพร่สาหร่ายแต่สงสัยว่ารุ่นนี้ทำไมมันเป็นแบบนี้
อ๋อรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะคะที่เราเปลี่ยนแคปซูลที่บรรจุ สาหร่ายอะค่ะเป็น V-Cap ซึ่งสกัดจาก ต้นของเปลือกสนนะคะก็เลยเปลี่ยนเป็น V-Cap ที่สกัดจากต้นเปลือกของต้นสนนะคะ ก็ คุณภาพของแคปซูลก็จะดีขึ้นนะคะแล้วก็ จริงๆก็แพงกว่าเดิมนิดหน่อยแต่เราก็อยากจะทำให้ได้มาตรฐานแต่ขายเท่าเดิมแต่ต้นทุนของ
ขายเท่าเดิม
VCap เนี่ยอันนี้ VCap ตัวที่มาจากนอกเนี่ยเราต้องสั่งมาจากอเมริกานะคะ ค่ะก็จะปลอดภัยกับผู้บริโภค 100% เลยอะค่ะ
ค่ะค่ะน้องเอิญทานไปกี่เม็ดนะลูก4 เม็ดเอาให้ดูหลักฐานที่ปาก วิธีทานสาหร่ายที่ถูกต้องป่ะเนี่ย พูดถึงบอดี้โลชั่นน้ำพลังพีระมิดเนี่ยนะคะถ้ารู้จักใช้และเคารพพระพุทธเจ้าด้วยใจจริงอาจารย์บนเนี่ยเคยมาแล้วลูกชายเนี่ยเป็นไวรัส 2009 หมอให้กลับเพราะหมอเขาก็กลัวตายเหมือนเรานี่แหละใช่ไหมคะเพราะหมอก็ตายเป็นไงตายง่ายด้วยเพราะหมอรับเชื้อง่ายเพราะฉะนั้นหมอไม่ให้นอนโรงพยาบาลกลับมาบ้านไข้ยังไงก็ไม่ลดค่ะนะคะกินยายังไงก็ไม่ลดอาจารย์ก็เลยเอาอีกแล้วมีสิ่งมาทดสอบอีกแล้วก็เลยใช้นี่แหละทั้งบอดี้ทั้งทุกอย่างเลยที่ ช่วงเช้าให้ทาปราณพอเช็ดออกปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าพอเราเช็ดหน้าเรื่อยลงมาถึงตัวถึงขาเขาเนี่ยแล้วจะย้อนกลับไปเช็ดหน้าอีกทีเนี่ยปรากฏว่าเย็นแล้ว แสดงว่าไม่ถึง5นาทีนะคะคือไม่ได้ประมาณเวลาแต่ว่าช่วงเวลาที่เราเช็ดหน้าเรื่อยมาถึงตัวถึงขาแล้วย้อนกลับมาตรงเนี้ยหายแล้วทั้งที่หมอเนี่ย ไม่สามารถทำให้ไข้ลดได้
ใช่
นี่คือปาฏิหาริย์ของสิ่งนี้ดังนั้นพาเมล่าจึงขายยากขายเย็นคนที่คิดว่าจะเอาสวย จะเอาประโยชน์ในทางกิเลสอ่ะอาจารย์บนจึงไม่ขายให้แต่ถ้าปรารถนาจะหลุดพ้นทุกข์แล้วก็อ่านคู่มือหนีกรรมผิวพรรณ อาจารย์บอกว่าให้ไปอ่าน9รอบนะอ่านป่ะจ๊ะ
อ่านค่ะ
ตอนแรกเป็นไงรู้เรื่องไหม
รอบแรกสองรอบแบบความรู้สึกแบบ ไม่อินนะคะ
มึนตึบ
มึนตึบ จะนอนอย่างเดียวคือแบบใช้เวลานานแค่จบแรกนี่ใช้เวลานานมากเป็นอาทิตย์นะคะ รอบแรกค่ะ
บางคนอ่านหน้าเดียวก็สลบแล้ว
พอ9รอบนี่ร้องไห้เลย
รอบที่9ร้องไห้เพราะอะไร
ซึ่งแบบมันตื้นตันอ่ะอาจารย์มาเล่าเรื่องอาจารย์ซึ่งแบบ ฉันไม่เล่าก็ได้อ่ะแต่แบบเล่ามันเป็นอุทาหรณ์ให้เราด้วยไหนจะพลังปราณพลังมโนธาตุแล้วมันแบบ กระทั่งไพเมล่าเนี่ยมีอะไรแฝงแบบ อีกเยอะที่แบบเป็นความดีทั้งนั้นทำให้แบบอ่านแล้วแบบ เราใจเย็นลงเยอะเลย จากที่เป็นคนนั้นแบบ พอมันจะนึกถึงตลอดว่าเอ๊ะอาจารย์สอนอย่างนี้นี่ ในคู่มืออ่ะ มันจะให้เรามีสติเยอะขึ้นเลยค่ะ
หลวงพ่อจ๋า
โอ้โห อะไรวะ
คุณอรุณีกับคุณนันทชัยน้องเอิ
พามาครอบครัวมากราบหลวงพ่อ
ญ
อ๋อ
เจ้าค่ะมาร่วมกฐินด้วย
มาจากโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาเคยมาหาหลวงพ่อครั้งหนึ่งแล้วจำได้ไหมคะ
อ๋อ เออได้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 
วันดีวันนี้อยู่
เออเออเออ
ค่ะ
อาจารย์บอกว่าหลวงพ่อเป็นศิษย์หลวงพ่อสดวัดปากน้ำด้วย
เออเป็นเรื่องขนาดนั้นเออ
ก็เลยนำหนังสือที่วัดปากน้ำจัดสร้างค่ะธรรมกายแก่นไตรภพ
นี่แหละศิษย์เอกเลย
โอ้
เป็นรูปหลวงปู่สด
มาใกล้ๆเลย
สอนวิชาธรรมกายอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นพระ ที่แม่ชีที่ได้ธรรมกายที่วัดปากน้ำท่านสร้างขึ้นมาค่ะ เลี่ยมมาเสร็จค่ะหลวงพ่อเป็นรูปหลวงปู่สดด้านหนึ่งหลวงปู่โตด้านหนึ่งค่ะ
เออ
ก็มาร่วมทำบุญถวาย พระกฐินนะครับอาจารย์ด้วย
ปีที่แล้วฝากมาปีนี้มาเอง
ที่มาเอง
ค่ะ
เออ
คุณนันทชัยก็อยู่กรมวังใก
อยู่ในกรมวังมาตลอด
ล้พระเจ้าอยู่หัวยิ่งกว่า
เออเออเออ
อันนี้ลูกสาวนี่
เอิญกล่าว
คุณป้า เลี้ยงน้องเอิญมา
แล้วเออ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 
ค่ะ วันนี้มากันเยอะเลยค่ะหลวงพ่อ
แล้วเออดี
คณะ baansuanpyramid ค่ะได้ยินแว่วๆอะไร2ตัว9นะลงลี่เข้ามาเลย ขอเพิ่มอีก ซื้อไว้ก่อนก็ได้จะได้ไม่ชนกัน
บุญทุกอย่างกับอาจารย์อ่ะ20,000นี่20,000น้องเล็กลูกสาวอ่ะ
โอ้อนุโมทนา
เข้าไปประมูลเลยนั่นไง
ได้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวเขาต้องไปขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะเขาอธิษฐานไว้
เดี๋ยว คนฝากมาอีก300
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
อันนี้ไม่ได้ระบุว่าอันนี้ไม่ได้ระบุว่าคุณอะไรใช่ไหม
จะทำกับอาจารย์ บ้านสวนพีระมิด
อนุโมทนาค่ะ สวัสดีจ้าว่าไงลูก
เอาเสื้อมาเหรอเนี่ย
จ้าคุณอรุณีจะซื้อกระโปรงที่อาจารย์บนใส่ คุณอรุณีให้ราคาเท่าไหร่ก็ได้ใส่ไปเลยแล้วขอให้เข่าหายนะคะ
สา
สาธุ
ที่บ้านก็มีกฐินนะ แต่มาอยู่เขาบอกว่ายายดากับยายเพลินถ้าตายให้มาไว้วัดนี้
ติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ
คณะของบ้านสวนพีระมิด
เขียนไว้ไหน
นี่
บ้านสวนพีระมิด หมดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ปรบมือให้คณะ รับเงินหน่อยสาธุ นับได้เท่าไหร่ขอให้เอาล้านคูณทุกคนนะคะสาธุ
เดี๋ยววันนี้ไม่ทำบุญลังรอสาธุอย่างเดียวอ่ะ
เขาก็สวยเห็นไหม มีข้าวกล้องมีเทียนของคุณอรุณีจากวังสวนจิตทั้งหมดเนี่ยค่ะหลวงพ่อแยกไว้ต่างหากนะคะเนี่ย อันนี้บอดี้โลชั่น
อาจารย์ครับ
หารสอง คุณพรทิพย์บอกเท่าไหร่ก็ได้
สรุปแล้ว อาจารย์อุบล 70,000 คุณพรทิพย์ 70,000 สรุปล็อกยอดได้ 1,001,037 บาท
มาพระบาทน้ำพุด้วยกันไหมเมื่อกี้ฝากมา 5,000 แล้ว
ใช่นั่นน่ะสิ
คุณรุณีของอาจารย์เสื้อผ้าอยู่ข้างนอกเขาบอกให้โยงสายไป นี่ เงินได้ 74,000 เดี๋ยวอาจารย์เติม
76,000ค่ะ
76,000เดี๋ยวอาจารย์เติมให้เป็น 90,000
อาจารย์เพิ่มอีก 14,000 อ๋อ
ค่ะ จะได้สวยๆ
ค่ะอาจารย์
สาธุด้วยกันค่ะ
สาธุค่ะ
ก่อนนะ
เจริญก้าวหน้านะคะ
จะได้ก้าวหน้าเรามากับพระเจ้าอยู่หัวรอเก้า ให้กับใครคะ ให้บุญกับ
เราใส่เงินได้เลย
ได้เลยครับเดี๋ยวถวายนะครับ
คณะจากบ้านสวนพีระมิด
มีเพิ่มมาอีกครับจากด้านหลัง
อนุโมทนา อนุโมทนาค่ะ อนุโมทนาค่ะสงสัยจะถึงแสนสงสัยจะถึงแสนเอามาเลยใครจะเติมมาหลวงพ่อหนูเคยบอกว่าจะมาซื้อจานให้หลวงพ่อเนี่ยหนูซื้อแล้วนะเนี่ย จานดาวเทียมมาค่ะ
อนุโมทนาด้วยค่ะ
ทีนี้คณะของแม่ซื้อไหมองค์คณะใหญ่เลยค่ะหลวงพ่อมีของอาจารย์อุบลมาร่วมสมทบด้วยเลยเป็นคณะใหญ่
ค่ะ บ้านสวนพีระมิดมาสมทบเนี่ยเต็มไปหมดเลย ไม่ไหว เอาเสื้อผ้ามา2 คันรถค่ะที่ธรรมะจัดสรรนะ
สองรอบเลยค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าดวงจะสมพงษ์กันขนาดนี้
ค่ะ น้องเอิญกลับลา
น้อง
อาจารย์แล้วก็ป้าๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยลูกวันนี้วิ่งนำทัวร์4
ทูนหัวของอาจารย์
เที่ยว5 เที่ยว
ไปแทนคุณป้ารอบหนึ่ง
โอ้โห
เดี๋ยววันหลังไปนอนกับคุณป้าอีกนะลูกนะ
ไปไหมลูกไปอีกไหมคะ
เก่ง บ้านสวนนะ
ไปไหมคะ
19 บาท
ก็ขอขอบคุณคุณอรุณีอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เรื่องงานแปลงสินทรัพย์เป็นบุญด้วยก็ได้ไอเดีย นะคะแล้วก็นำมาใช้ตั้งแต่ปีที่แล้วก็ไปทอดกฐินก็ได้เงินเยอะแยะเลยปีที่แล้วคุณอรุณีก็ฝากของมาแปลงสินทรัพย์2 ชิ้นมีกระเป๋า แล้วก็ แฟ้มธนบัตรนะคะคนแย่งกันประมูลใหญ่เลย นะคะ
ปีนี้ก็นำมานะคะจะมีผ้าไหมมาชิ้นหนึ่ง แล้วก็ จะมีเป็นเหรียญชุดนี้จะเป็น3กษัตริย์นะคะ มีเงินทอง แล้วก็นาคนะคะ ก็เช่ามาเพื่อจะให้มามอบให้อาจารย์เพื่อจะใช้สำหรับว่า ให้เป็นที่ระลึกกับคนที่ร่วมทำบุญในกฐินของบ้านสวนพีระมิดนะคะ
สาธุสาธุเอวังโหตุจิตังปฏิตังตุมังปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปนาลโสยถา มณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีนิสนิจังวุธาปจายิโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง อยู่เย็นเป็นสุขเนอะ
สาธุ
ขอให้ได้มรรคผลนิพพานทุกคนเนอะ
สาธุ สาธุสาธุ หลวงพ่อจ๋าน้อยเอาน้ำพีระมิดมา
ได้รับละรับละรับ
ถังใหญ่เบ้อเริ่มเลยคราวนี้
เออ
ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกันและท่านมีบุญวาสนาที่จะได้พบปาฏิหาริย์ในชีวิตท่านคงจะติดตามชมรายการคุยไปแจกไปไปทุกๆตอนนะคะสวัสดีค่ะ
คนที่ได้มาหมดเวรสิ้นกรรม